พานท้ายนี้เป็นไม้ตะแบกลายเสือนะครับ ทำร่องวางชุดยิง CZ 452 ใส่ตอพิลล่าทองเหลือง แกะลายกันลื่นที่กระโจมหน้า แกะลายกันลื่นที่มือจับ แล้วก็พิมพ์อักษรพร้อมด้วยโลโก้รูปเป้านะครับ ตัวนี้ไม่ได้ต่อพันท้ายด้วยไม้สลับสี แต่ว่าใส่แผ่นคอมโพสิต แล้วก็ใส่ยางรองเป็นยางพารานะครับ น้ำหนักเบานะครับ พันท้ายนี้ เป็นไม้ตะแบก ฝั่งนี้พิมพ์อักษรแล้วก็โลโก้ ลายกันลื่นที่กระโจมหน้านะครับ พานท้ายนี้เปิดราคาไว้ที่ 5,000 นะครับ